สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าขนาดของเมล็ดพันธุ์ที่เราเลือกเนี่ย มันส่งผลกับผลผลิตตอนท้ายปีจริง ๆ หรือเปล่า คือเป็นคำถามที่ถกเถียงกันมานานมากเลย วันนี้เราจะมาหาคำตอบแบบชัดๆ จากข้อมูลจริงกันครับ
เอาละครับ ก่อนจะไปดูผลการทดลอง เรามาตั้งต้นกันที่คำถามหลักที่หลายคนเชื่อกันก่อนดีกว่า จะได้เห็นภาพตรงกันนะ นี่แหละครับ คือความเชื่อหลักที่ได้ยินกันบ่อยๆเลยว่า เมล็ดใหญ่กว่าผลผลิตก็ต้องเยอะกว่าสิ มันเหมือนเป็นสมมติฐานในใจของหลายๆ คนเลยก็ว่าได้ แต่คำถามก็คือ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เหรอ
เพื่อจะตอบคำถามนี้ให้เคลียร์นะครับ เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ขนาดที่ตาเห็น เพราะสิ่งที่สำคัญกว่า มันซ่อนอยู่ข้างในเมล็ดพันธุ์ต่างหาก
นี่คือคำพูดผู้เชี่ยวชาญที่ตอกย้ำหลักวิทยาศาสตร์เลยครับ คือศักยภาพในการให้ผลผลิตเนี่ย มันถูกเขียนไว้ในพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเมล็ดจะอ้วนจะผอมเลย
แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อยู่นะครับ คือเมล็ดที่ใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะมีพลังงานสะสมเยอะกว่านิดหน่อย ซึ่งมันก็ช่วยให้ต้นกล้างอกได้ดีขึ้นในสภาพที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ข้อได้เปรียบเล็กๆ น้อยๆ ตอนเริ่มต้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าศักยภาพผลผลิตสูงสุดตอนท้ายมันจะเปลี่ยนไปนะครับ
โอเค ในเมื่อเราเคลียร์แล้วว่าพันธุกรรมมันคงที่ในทุกขนาดเมล็ด ทีนี้ตัวแปรสำคัญตัวต่อไปที่เราต้องหันมาดูกันอย่างละเอียดเลยก็คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ปลูกหรือเครื่องปลูกของเรานั่นเองครับ
สไลด์นี้ชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่าทำไมเครื่องปลูกถึงเป็นพระเอกตัวจริง ไม่ใช่ขนาดเมล็ด หัวใจของมันเลยก็คือความแม่นยำในการหยอดเมล็ดทีละเม็ดเป๊ะๆ หรือที่เรียกว่า singulation ซึ่งถ้าอยากให้มันแม่นยำเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งค่าเครื่องให้ถูกต้องกับเมล็ดที่เราใช้ครับ
เพื่อให้เห็นภาพกันแบบจะๆ เลยนะครับ เขาก็เลยมีการทดลองในสภาวะควบคุมกันเลย คือเอาเครื่องปลูกไปทดสอบบนแท่นทดสอบ เพื่อวิเคราะห์ดูเลยว่าเครื่องปลูกแต่ละแบบเนี่ยมันรับมือกับเมล็ดขนาดต่างๆ ได้ดีแค่ไหน
สิ่งที่ค้นพบจากการทดสอบนี่น่าสนใจมากครับ คือเครื่องปลูกสองแบบหลักๆ เนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลย พวกเครื่องปลูกแบบสุญญากาศหรือแบบใช้ลมดูด มันปรับแต่งได้ละเอียดมาก ทำให้มันไม่ค่อยแคร์เรื่องขนาดเมล็ดเท่าไหร่ ต่างจากเครื่องปลูกแบบจานหนีบที่จะปรับตั้งค่าได้จำกัดกว่าเยอะครับ
แน่นอนครับว่าข้อมูลจากแล็บก็เรื่องหนึ่ง แต่การจะพิสูจน์ให้เห็นจริงๆ เนี่ยมันต้องเอาไปลองกันหน้างานเลย ก็คือในแปลงปลูกจริงๆ ของเรานี่แหละครับ
เขาทำการทดลองได้รัดกุมมากเลยนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์มันน่าเชื่อถือที่สุด คือเลือกพันธุ์เดียวกันเป๊ะๆ แต่หามา 3 ขนาด แล้วก็ปรับเครื่องปลูกให้เหมาะกับแต่ละขนาดโดยเฉพาะเลย แบบนี้ถึงจะบอกได้ชัดๆ ว่าความต่างมันมาจากขนาดเมล็ดจริงไหม
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ หลังจากปูพื้นฐานและดูการทดลองกันมาทั้งหมดแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้จากแปลงจริง มันจะเป็นยังไง
และนี่คือคำตอบครับ ความแตกต่างของผลผลิตมันน้อยมาก จนแทบไม่มีผลอะไรเลย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ในการทดลองหนึ่งเนี่ย ความต่างระหว่างเมล็ดขนาดต่างๆ มันน้อยกว่า 1 บุชเชลต่อเอเคอร์ด้วยซ้ำไป นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า ขนาดเมล็ดแทบไม่มีผลต่อผลผลิตเลย พอได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะจัดลำดับความสำคัญในการวางแผนการปลูกของเรายังไงดีล่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญที่อยากให้จำกันให้ขึ้นใจเลยครับ อันดับหนึ่งต้องเป็นพันธุกรรมเสมอ เลือกพันธุ์ให้ถูกกับที่เราก่อนเลย อันดับ 2 คือปรับเครื่องปลูกของเราให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด ส่วนเรื่องขนาดเมล็ดพันธุ์ให้เป็นปัจจัยสุดท้ายไปเลย โดยเฉพาะกับใครที่ใช้เครื่องปลูกรุ่นใหม่ๆ ที่มันยืดหยุ่นสูงอยู่แล้ว
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ ว่าแทนที่เราจะไปกังวลเรื่องขนาดเมล็ด บางทีคำถามที่สำคัญกว่าอาจจะเป็น แล้วเครื่องปลูกที่เรามีอยู่เนี่ย เราได้ปรับจูนมันให้ดีที่สุด เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของพันธุกรรมที่ดีที่สุดที่เราเลือกมา ออกมาได้เต็ม 100%แล้วหรือยัง